ไหนว่าสายธนูกินขาดดันเนี้ยสายเวทคลอง สวัสดีครับ ผมสตาร์ SC Forlife วันนี้เราก็อยู่กับ Shadow Chaser สาย autospell วันนี้เดี๋ยวจะพามาเที่ยวดัน The Last Room กันนะครับสำหรับตัวดันนี้นะครับ ต้องผ่าน quest ที่ชื่อว่า West Type มาก่อนนะครับถ้าหากว่าผ่านแล้วเราก็เข้าดันได้เลยครับ เมื่อเข้าดันมาให้เราคุยกับตัวของ Verity นะครับเจ๊สาวนี่แหละ เมื่อเราคุยแล้วให้เดินขึ้นมาข้างบนได้ครับ จากนั้นในห้องแรกเนี่ยง่ายมากเลยครับ เป้าหมายของห้องแรกคือฆ่ามอนทุกตัวที่เจอเลยครับ ซึ่งมอนเนี่ยจะหน้าตาเป็นชิปนะครับ ตัวเล็กๆ ข้อควรระวังคือมันวิ่งไวมากนะ และตีแรงมากๆเลยครับ เราก็ค่อยๆเล่นเอาสักทีละ3ตัว4ตัวก็พอนะ มาตีนะครับ นี่ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้ ระวังนะครับ โดนลมเยอะๆเจ็บมากนะ ดูดิเห็นไหมผมเริ่มโดนตีเยอะแล้วครับ ต้องปั๊มเลือดสู้หน่อยนะ อีกเป้าหมายของห้องนี้นะครับ ก็คือไปจัดการ monster ที่ชื่อว่า Security Message นะครับ ซึ่ง Security Message เนี่ยมันเป็น monster ตัวหนึ่ง ที่เป็น monster พิเศษนะครับ คือมันจะไม่โดน skill อะไรทั้งสิ้นนะ มันจะโดนแค่โจมตีปกติเท่านั้นนะครับ และโดนทีละหนึ่งด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกครับ แต่เดี๋ยวจะสำคัญทีหลังนะ ว่าทำไมถึงต้องตีทีละหนึ่ง แต่หลักๆห้องแรกก็ประมาณนี้ครับ คือเคลียร์มอนไปเรื่อยๆ ตีเสา ก็จบแล้วครับ สำหรับเจ้าชิปพวกนี้นะครับ มันเป็นพวกลายรูปร่างนะ แล้วก็มันเป็นธาตุ dark นะครับ เพราะฉะนั้นใครเอาการ์ดเผ่าอะไรมาก็ใช้เป็นลายรูปร่างนะครับ ส่วนตัวของธาตุ dark เนี่ย มันทำให้ตัวธาตุไฟแรงน้อยลง 25% นะครับ คือเข้าแค่ 75% แหละ และอันนี้ก็คือ System Message นะครับ ที่บอกเห็นไหม ไม่โดน skill อะไรเลยนะครับ ตีเข้าทีละหนึ่งใช่ไหม แต่ห้องนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ตีๆไปก่อนนะ ไม่มีอะไรมาตีเรานะครับ ที่ขึ้นมินนี่คือดุปไลท์ผมพยายามจะยิงไปใส่มันนะ มันก็เลยไม่โดนนะครับ พอเราฆ่าเสร็จแล้วให้เดินขึ้นมาครับ ลากมอนที่เหลือมาด้วย มาตีครับ พอเราฆ่ามอนหมดห้องนี้แล้วเนี่ย มันจะมี NPC ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งหน้าตาเขาเนี่ยเป็น ranger นะ แล้วเขาชื่อว่าทามารีนครับ ให้เราคุยกับเขาแล้วเขาจะไปห้องถัดไปได้นะ สบายๆครับ คือดันนี้เงื่อนไขในการผ่านนี่ไม่ยากเลยครับ แค่แบบเล่นไปตามปกติแหละ เจอมอนก็ตี พอเราล่าหมดดันแล้วเราก็จะได้ไปคุยกับ NPC ได้นะครับ อันนี้เจอเก็บตกตัวหนึ่ง เราก็จัดการฆ่าเขาซะ นะครับ พอเราฆ่าเขาเสร็จแล้วจะขึ้น message ขึ้นมาครับ นี่ครับ ระเบียบการลำดับที่1ล้มเหลว ดำเนินระเบียบการถัดไปครับ ก็คือในห้องแรกเนี่ยผ่านแล้วนะครับ ให้เราเดินไปคุยกับทามาริน เป็น NPC Ranger ครับ อยู่ตรงหัวมุมนี้นะ ปั๊บ เจอ พอเราคุยเสร็จแล้วประตูชั้นถัดมาก็จะเปิดครับ เราให้เดินไปชั้น2ได้เลย ก็คือไปทางซ้ายนี่ครับ เดินไปตามทาง เสร็จแล้วก็จะขึ้นว้าไปชั้นต่อมาครับ พอมาถึงชั้นนี้นะครับ ก็เดินไปตามทางครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไอ้ที่แวบๆนี่คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่ต้องห่วงครับ สามารถผ่านได้เลย ทีนี้ห้องนี้ครับ สิ่งที่เราต้องทำง่ายเลยครับ คือฆ่ามอนทุกตัวแค่นั้นเองครับ ก็เหมือนเดิม ตีๆไปครับ ดันนี้ถ้าหากว่าตีๆไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้มัน drop น้ำมันได้ด้วยนะ โอ fuel tank ที่เรารู้จักนั่นแหละครับ ที่เราอยากได้แหละนะ มาตีพวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับ โอ้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือเขาลุมหนักนะ ผมก็เลยแบบต้องปั๊มเยอะนะครับ จริงๆแล้วถ้าเล่นระวังระวังมันก็ไม่ได้หนักขนาดนี้นะ เข้ามาลากเยอะไปหน่อยนะครับ อันนี้คือมันมาเยอะด้วย มันวิ่งเร็วด้วยครับพวกนี้ ก็ให้เราเคลียร์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงสุดทางแบบนี้นะครับ เมื่อเราไปถึงสุดทางปุ๊บ เราก็ไปคุยกับ NPC สุดท้ายครับ นี่ Verity ครับ ให้เรากดว่าเข้าไปข้างในนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปข้างในแล้ว เราก็จะเจอกับห้องสุดท้ายแล้วครับ เมื่อเข้ามาครับ เราก็จะเจอกับบอสตัวสุดท้ายครับ บอส2จริงๆจะอ่านว่า TWO นะ เลือดของเธอเนี่ยมันมีถึง 48 ล้านนะครับ นี่คำโฆษณาของ GGT เลยใช่ไหมตัวบอสเนี่ยเป็นเผ่ามารนะครับ แล้วก็เป็นธาตุ Dark 3 นะครับ ทำให้เขาป้องกันธาตุทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม 50% เนี่ย ไม่พอนะครับ เขายังขอฮิตตั้ง 506 เลยนะโหเยอะมากนะแบบนี้ บอกอ้าวแล้วต้านเวทขนาดนี้สายเวทจะตีไหวเหรอครับไหวครับ ตัวบอสไม่มี skill อะไรน่ากลัวเลยนะ ตัวบอสนี่คือเหมือนตีเราเฉยๆเลยอะไม่มีอะไรที่แบบแรงๆนะครับ อ่ะสิ่งสำคัญของดันนี้นะครับ คือเราต้องมีเสื้อ Deadly นะครับ หรือเสื้อตัวของ Evil Dude นะครับ เพราะว่าตัวของ Two เนี่ยเขามีตัว Wild Stone Curse ซึ่งจะทำให้เราแข็งนะครับ มี Wild Soul Drain ที่ทำให้ SP เราหมดเกลี้ยงนะครับ แล้วก็มี Critical Wound ที่ทำให้เรา heal ตัวเองได้ยากครับ พอเรามาได้รู้ skill แบบนี้นะครับ เราก็ใส่เสื้อ Undead เลยครับ เพราะว่ามันจะได้กัน stone แล้วก็ Critical Wound เรา heal ตัวเองได้น้อยลงใช่ไหม เราก็ไม่ heal ไง เราปั๊มอยู่แล้วครับ ถ้าหากว่าเราเล่นๆไปแล้วเอาสายธนูมาเล่นจะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ย SP ของบอสมันเลือดตั้ง 48 ล้านใช่ไหม แถมมันมี Wild Soul Drain อีกนะ มันจะ burn SP เราทิ้งหมดเลยนะครับ อย่างนี้จะเล่นยากมากนะครับ โอเค เมื่อเราตีๆไปครับ เห็นไหมจะเริ่มมี monster ที่ชื่อว่า System Message เกิดขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมขวาบน monster พวกนี้ครับ เป็นลูกน้องของทูครับ แต่ว่าพวกมันเนี่ยไม่ทำหน้าที่โจมตีเรานะ คือตีไหมมันก็ตีแหละ แต่มันตีเราไม่ค่อยโดนนะครับ หรือตีโดนก็ตีทีละหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งตัว System Message เนี่ย มันเป็น monster ที่มีเลือดแค่100เดียว ตีแค่160นะครับ ก็คือเบามาก แต่มันมีกิมมิคอยู่ครับ กิมมิคของมันคือ ถ้ามันจะโดนโจมตีเนี่ย มันต้องโดนโจมตีปกติเท่านั้น และโดนทีละหนึ่งด้วยครับ ส่วน skill ของมันนะครับก็คือ heal ครับ แต่จะ heal monster ที่มีเลือดต่ำกว่า 50%เท่านั้นนะ มันแปลว่ามัน heal บอสได้ครับ แต่มันจะ heal บอสก็ต่อเมื่อบอสเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50%นะครับ ก็หมายความว่าถ้าหากเราสามารถตีเจ้าทูเนี่ยให้เลือดต่ำกว่า 24 ล้านได้ มันถึงจะเริ่ม heal นะ ซึ่งการตีบอสครั้งนี้เนี่ยมันจะนานมาก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามเล็กน้อยนะครับ ไปถึงตอนที่มันเลือดครึ่งหนึ่งเลย โอเค ก็ขอเนี่ย skip เราก็โดดล่วงหน้ามาทั้งหมด 10 นาทีนะครับ เห็นไหม Small Life Potion ผมเริ่มหมดแล้ว ตัวบอสก็ยังไม่ฮิวสักทีนะ นี่ครับ นี่ครับตะกี้ System Message มันฮิวแล้วเห็นไหม สองตัวเลย 3 ตัวด้วย โอ้โห นี่ครับ วิธีรับมือนะครับ ไม่มีวิธีง่ายๆเลยครับ คือเราจะต้องลากเจ้าทูเนี่ย ไปอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของ map ให้มีเจ้า System Message ที่ลอยไปลอยมาเนี่ยครับ น้อยที่สุด ลองคิดง่ายๆครับ ถ้าหากเราเอาเวลาไปตีเจ้า System Message เนี่ย ซึ่งมันมีเลือด100นะ เราตีทีหนึ่งใช่ไหมครับ กว่าจะตีถึง 50 เนี่ย ไอ้เจ้า System Message อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันก็ฮิวแล้วครับ แล้วพอฮิวปุ๊บ มันก็เต็มใช่ไหม เราก็จะตีไม่ตายครับ เราต้องตีใหม่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตีทูไปเลยครับ ง่ายกว่า ตีไปเลยครับ โดยที่เจ้า System Message เนี่ยครับ มันจะฮิวทุกๆ 5 วิ ก็คือ System Message เนี่ย มันจะฮิวทีละหมื่นครับ ทุกๆ 5 วิ เราก็คำนวณครับว่า damage ของเราเนี่ย ใน 5 วิเนี่ย เกินไหม10,000 ถ้าเกินก็ตีต่อไปครับ ไม่ต้องห่วงอะไรมากมายครับ นี่แบบนี้เห็นไหมมันฮิวไป10,000ผมตีแป๊บเดียวก็ถึงละ10,000นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเริ่มมี 2-3 ตัว ก็คิดซะว่าทุกๆ 5 วิมันจะฮิว30,000นะครับ ถึงเวลานั้นถ้า damage เราไม่ถึงก็ต้องลากหนีนะ ไม่งั้นบอสเลือดไม่ลดนะครับ เห็นไหม10,000แล้วก็ตีไปครับ เกินใช่ไหม ค่อยๆดูครับว่าตัวของมอนเนี่ยมันฮิวเยอะกว่าที่เราทำได้หรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ตัวบอสนี้ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายกว่านี้นะ แล้วก็ตัวของดันเนี่ยก็ไม่ได้ยากขึ้นกว่านี้ด้วยนะ บอสไม่มีphase 2นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงผลตอบแทนของดันนี้ดีกว่านะครับ ว่าเราได้อะไรจากดันนี้ทำไมถึงต้องมาลงดันที่บอสเลือดเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับ ดันนี้เนี่ยครับ เมื่อเราชนะเนี่ยเราจะได้ไอเทมที่ชื่อว่า Complete Machine Part นะครับ เราจะได้ 1 ชิ้นต่อ 1 คนในปาร์ตี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโซโล่ก็ได้นะครับ ยกมาเป็นพวกก็ได้นะ ยกมาลุมบอสกันดีกว่าครับ 48 ล้านเนี่ย ซึ่ง component นั้นเนี่ยเราสามารถเอา 17 อันไปแลกชิปพวกนี้ได้ครับ ชิปอันนี้เป็นประดับนะ แต่ว่าเป็นประดับเฉยๆนะ ไม่ใช่ประดับซ้ายขวานะครับ ก็คืออันนึงเนี่ยจะเพิ่ม strength อันนึงเพิ่ม INT นะครับ ถ้าหากใส่คู่กันแล้วทั้ง strength ทั้ง INT จะบวกอีกตั้ง 8 เลยนะ รวมแล้วฝั่งหนึ่งจะได้ strength 12 INT 12 นะครับ เยอะมากนะ โอเค แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่เรายังไม่ได้พูดถึง โดยเราจะทำเป็นไม่สนใจ Shadow Spell ที่ไล่ไม่เสร็จสักทีใน background นะครับ นั่นก็คือ Runaway Chip ครับผม ชิ้นนี้เนี่ยเป็นหมวกนะครับ ใช้ 17 Component เหมือนกัน ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยคือลบ Max SP เรา 50%แต่เพิ่มฮิตกับฟรีอย่างละ 50เลยนะ ซึ่งดีมากครับ เยอะมาก ทีนี้ถ้าหากว่ามันไปใส่คู่กับเซตของมัน ซึ่งก็คือ Broken Chip ทั้ง 2 อันเนี่ย1และ 2 นะครับ เราจะมี Movement Attack Speed เยอะขึ้นนะครับ หรือก็คือเหมือนมี Agility Up ตลอดเวลานะครับ นอกจากนี้เราจะได้ ATK กับ ATK อย่างละ 50 ด้วย ซึ่งก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าหมวกนี้ตีบวก 9 ขึ้นไป เราจะได้ Max HP 10% Max SP อีก 50% นะครับ ซึ่ง 50% นี้ก็คือ 50% ที่หายไปตอนแรกไง มันก็คืนมาให้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ของตอบแทนของดันนี้ นอกจากนี้ตัวบอสเนี่ย ก็จะมีการ์ดบอสใช่ไหมที่ drop ได้ นอกนั้นก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ เราก็ทำการ skip ไปข้างหน้าอีก 5 นาทีนะครับ เพราะว่าตัวบอสเนี่ยไม่มีอะไรจริง มันไม่มี phase 2เรียบร้อย พอเราเคลียร์บอสได้แล้วเราก็ออกจากดันนะครับ แล้วก็ไปคุยกับฟลุตตัวที่ให้ Gravity Device มากับเรานะครับ เราก็จะได้อันใหม่มา ก็ไปอ่านจบ quest นี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ชมคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับ แล้วก็เป็นการทำให้ช่องนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ